ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้ก็ผมแวะเวียนมาหาเนี่ยครับ คุณตาทอนนะครับ คุณตาทอนก็มาเยี่ยมมาเยือนนะครับ มาดูนกตาหลังจากที่เคยทำคลิปตาไปตาทอนเมื่อก่อนนะครับ เคยทำคลิปไป แต่วันนี้ก็แวะเวียนนะครับ เข้ามาทักทายครับ สวัสดีครับตา
ครับสวัสดี
ครับผม แล้วก็มานั่งคุยกันเล่นๆ อยู่ก็เลย เนาะ นึกถึงว่า วันนี้ผมสงสัยนะครับ สงสัยว่า เขาบอกว่านกคูอ่างคูตลอดเนี่ย เนี่ย คูตลอดมันเป็นยังไงวะ มันก็เห็นว่าบางตัวคูสองคำ สามคำ บางตัวคูสี่คำ ห้าคำ เจ็ดคำ แปดคำ คูตลอด หรือบางตัวเก้าคำ 10 คำ 11 คำเนี่ย ก็คูตลอด ว่าจริงๆ ว่าคูตลอด นกมันจะคูยาวมากที่สุดประมาณ มันจะคูได้ประมาณกี่คำนะครับตา
11 ตัวผมเคยขายไป
ถึง 11 เลยบ่ ป้าดโถ ถือว่าเจ็ดแปดคำนี่ก็ถือว่าเนี่ย
ว่าหลายแล้ว
ว่าหลายแล้ว วันนี้ใส่ฮอดถึง 11 คำ
เอา มันเข้ามาหัวมันก็ เฮาก็นับเบิ่งมันอ่าง คือมันคู่ มันก็จังซี่ มันคู่จังซี่ เฮาก็นับเบิ่ง
มันคู่อ่างต้นหรืออ่างปลาย
อ่างไปแต่ต้นไปเลย
เหรอ อ่างต้นมันกูกูกูแล้วเนาะ
เออ
ถ้าอ่างปลายมันก็กูกูกู
โก
<laughs> เนาะ ครับ แล้วก็ที่ขายไปน่ะ ถึงสุด 11 คำ
11 คำ
ตัวแล้วเขาผู้ใดแล้วเอาไป
โอ้
คนทางใด
มันสิไปไทยอ
แซ่อ
แซ่อ
อ๋อ ทางแซ่อ มันตลอดเลยว่ะ ได้คู่ตลอดเลย
ตลอด
คู่ยาว คู่ยาวแต่อ่างตลอด
อ่างจับไปเรื่อยๆ น่ะ เฮาก็ มันก็อ่าง มันก็ไป มันก็ออกกลับขึ้นมาอ่าง
แต่ผมคิดว่าถ้ามันคู่อ่างมันคือกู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 
เอา มันก็ กูกู มันก็ลง
กูกูกู
มันกูกูไปแล้วมันก็ขึ้นมาอ่างอีก
อ๋อ
มาอ่างอีกสอง มันก็ไปกูอีก อีกก็
อ๋อ แบบนั้น
แบบนั้น
ครับ นึกว่าแต่แบบกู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 แบบเนี้ย
มันคือคนเว้าบ่ถ่อง มันบ่เป็นจั่งซั้น มันต้องมีลงศัพท์ ก็ยังอ่างอีก
อ๋อ สับไป
สับไป
แต่ผมว่าความเข้าใจผมนึกว่านะมันกูกู อย่างที่ว่านกมันคู่กับกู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  แม่นบ่ล่ะ
มันบ่อ่าง แต่มันสิสับอยู่ มันไปลงแล้วมันก็สิไปอีกสอง ไปอีกสอง
อ๋อ
บ่อ่างว่าคันอ่างแล้วมันคือเว้าบ่คล่อง บ่นั่นดอก
นึกว่าแต่ความเข้าใจว่ายังสมมุติว่า 11 คำนี่มันคือ กูกู้กู้ กูกู้กู้ กูกู้กู้กูกู้กู้
โดยมากว่า อ่างเนี่ยอ่างบ่เกิน
<coughs> โอ้ยขออภัยครับ
อ่างต่อนี่มันอ่างต่อนี่มันบ่เกินเจ็ดคำหรือห้าคำเท่านั้นแหละ
อืม ครับถ้าอ่างต่อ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 เนื่องนี่นะ
เออต่อไปเลยบ่เกินเจ็ดบ่เกินห้าดอก
ครับ
มันก็มาหยุดแล้วบัดนี้
หยุด หยุดแล้วก็สับ
ตอนนี้ ตัวขายไปมันมีมาสับสับหนึ่งแล้วมันก็อ่างสอง
สับสับสับหยังสับสับหนุนหรือสับขัด
หนุนไปเลยแหละ
หนุนเลย อืม โอ้แต่ก็หายากเลยเนาะ
โอ้ย มันมาสามเที่ยวนะ
เหรอแสดงเพิ่นนั่นฟังนกเป็นแท้นะ
มันมาส่งเขมิ้น
ทรงเขมร
ตะกี้มารับเขมิ้นไปเฮ็ดงาน
แสดงว่าเพิ่นนั่นต้องฟังนกเป็น
เออ มันว่าคันตาอยากได้นกผสมโอ้หลายนำผมเอามาให้โอ้บ่เอาดอก
อืม
พันธุ์ด่างๆขาวๆก็ยังมี
นกแฟนซี
เออ
ครับ
นั่นแหละ
<laughs>
บ่เอา
บ่เอาเลย
อืม
แล้วอากาศจั่งซี้นกคือบ่เล่นแหน่น้อมื้อนี้
มันแดดมันเล่นได้แหละถ้ามันครึ้มอย่างนี้ถ้ามันแดดแจ๊ดออกมานี่มันก็เล่นเลย
อ๋อแต่ผมความเข้าใจผมนึกว่าแต่อ่างเนี่ยมันก็คู่ยาวคู่อ่างสับอ่างตลอด ผมว่ายกหนึ่งมันสิเล่นอยู่
เออนก
7 คำ8คำ10คำ 11คำ
เออ เจ็ดคำ
อ๋อตาที่เคยเห็นว่าสูงสุดเนี่ย11คำ อ๋อ
แต่ว่ามันสับไปนะมันห่างแค่มัน คู่ไปแล้วมันก็ มาอ่างอยู่สองแล้วมันก็ต่อไป มันก็หยุดตัวหนึ่งแล้วมันก็ไปอ่างอีกถ้ามันเล็งๆอยู่มันสิอ่างแล้วมันไปถ้ามันเยินๆมันจังลง
อ๋อ อ๋อแต่ว่าผมก็เคยเห็นอยู่แต่มันก็คู่ยาว8 9คำก็คู่ยาวเลยอะบ่มีศัพท์บ่มีหยัง อืม
เลยมาเนี่ยคันมัน กระแทกเล็งๆเขานี่มันสิบ่ได้มีมาขันดอก มันสิอังไปเบิดเลย
ครับ
เป็นจั่งซั้น
ทุกมื้อนี้เหลือจักตัวนก
เหลือ
แต่ก่อนเห็นนี่เป็นซาว
20ตัวเดี๋ยวนี้เหลืออยู่หกเจ็ดตัว
อืมได้ออกต่อแหน่บ่ครับตอนนี้
บ่ เฮ็ดแต่เวียกแต่งานนี่แหละ
<laughs> เฮ็ดแต่เวียกแต่งาน นกแต่ตอนนี้ว่า นกมันถ่ายนำผมว่า
ขน
นกป่า
มันก็หล่นแหละขนมัน
ครับนกป่าแล้วมันถ่ายมันก็บ่ค่อยเล่นและอีกอย่างหนึ่งอาหารบ่ค่อยมีบ่คึก
คันนกมันสิขึ้นมันเริ่มสิขึ้นมันสิไข่ เริ่มเซิงเริ่มหวงกันน่ะคืนดีนกอะ
อ๋อนกแล้วมันจะขึ้นมันเริ่มผสมพันธุ์เริ่มไข่
เออ มันต้องหวงตัวใหม่ไปจั่งซั้น
ครับ
บัดนี้คันมันได้ลูกน้อยแล้วมันก็ บ่ค่อยนั่นดอก
บ่ค่อยขึ้นปานใดบ่ค่อยหวง
บ่ แค่ลูกมันหัดบินไปแล้วมันก็แล้วไป
อืม
ส่วนมากมันสิสังเกตเบิ่งไปหยังคันมันเราเอาไปใส่หม้องมันเริ่มไข่นั่นยังติดเร็วเลย
ครับหม้องเริ่มไข่อะนะหม้องเริ่มวางไข่
เริ่มวางไข่กำลังขึ้น
ทำรัง พวกทำกำลังทำรังทำไอ้นี่กัน
เออ
อ๋อ
ข้อยสังเกตได้คือจั่งว่าข้อยไปเห็น เห็นรังมันแล้วเห็นไข่มันแล้ว อยู่นำง่าชมพู่ต่ำ ข้อยเอาไปห้อย มันโดนแล้ว มันเข้ามา มาตีอยากตีนกเราโลดห่าลางเทื่อ ขันสองสามบาดเขาตีโลด
แสดงว่าหวงอาณาจักรหวงถิ่น
เออก็หวงเขตนั่นแหละเนาะ
หวง
โอ้มันคือจั่งกล้ามาลุกลามฮอดพี้ห่วงลูกห่วงเมียมันเนาะ โดยมากมันบ่ค่อยติดแต่ไม่ตัวผู้
ครับ มีแต่ตัวแม่ติด
ติด
<laughs> ผมก็ว่าจั่งซั้นแหละเพราะว่าตัวผู้นี่บางครั้งเนี่ยมันเข้ามามัน
มันรู้จักอยู่เดะ
นอน
เออ
ตัวผู้มันสินอนแล้วตัวเมียน่ะเป็นตัวตี
อืม อืม
ครับ บักตัวนี้ตัวใดล่ะเนี่ย
นี่3 ปีแล้วนี่อ่างนี่แหละอ่างสองนี่
นะเอาลงมาชมมึงเลยนะ
อืม
ลงมาชมมึงนะให้ท่านผู้ชมเพิ่นชมมึงนะครับ อ่างเขาเอาได้ข่าวคือว่าเขายืมไป
ยืมไปเป็นปีไปแล้วถามได้เงินไปหยังเขาจะเอามาส่ง
นะ ได้ข่าวว่ายืมไปเป็นปีเอามาคืน เพิ่งเอามาคืน เดี๋ยวเราลองเอามาให้เพิ่นชมมึงหน้าเบิ่งตัวอ่างสองคำเพิ่นว่าตาเพิ่นว่าอ่างสองคำแต่มันก็นกเขายืมไป เป็นปียืมไปต่อ ครับยืมไปต่อเป็นปียืมไปเล่นไปฟังเสียงเป็นต่อเป็นปีเพราะว่าตาแกเล่าให้ฟังเนาะว่าเขาได้เชลยได้อะไรแล้วก็ ปุ๊บเขาเลยเอามาคืนตาตาก็กลับมาเลี้ยงไว้เหมือนเดิมครับ
ออกดี
ครับเดี๋ยวเรา
มื้ออื่นก็สับ
มาชมตัวนะครับเมื่อกี้โอ้ได้ฟัง
ยากบ่ ยาก
ลีลาน้ำเสียงใช้ได้อยู่
ยากเดี๋ยวหนูสิไปให้อยู่บ้านเด้อยามมื้อเช้า
เสียง
ปั่นจักรยานไป
น้ำเสียงน้ำเสียงน้ำเสียงใช้ได้เลยแหละตัวเนี้ย
ลงไปเอาเด้อ
คือลีลาอ๋อตัวนี้เป็น
อืม
โอ้
อันเธอสิให้มาส่งนั่น
เสียงกลางเนาะ
รถตู้สตาร์ทได้เล่นอาจน
เออ
ครับ
ปวดหัวเข่า
เออบ่ยาก
ตัวนี้ออกเสียงกลางโอ้เต็มปีกเต็มขนแล้วนั่นน่ะ
ได้เที่ยวหลายๆปานใด
อันเที่ยวละบ่ถึงตันดอก
ท่านผู้ชมครับโอ้แข้งดีมากเลยเพราะ
สองคน
นกสมบูรณ์มากเลยครับแข้ง
พ่อลูกก็บ่ถึงตันดอก
ตันเท่าใดปานนี้
แน่ตัวนี้จะมีคารมหน่อยๆครับว่า
ตันละ 15,000
<laughs> คารม
ก็ได้อยู่วัง8,000 9,000
หน่อยๆผม
เฮ้ยเอาแล้ว
ครับมีคารมหน่อยๆตัวเนี้ย
ก็พอตะลูดพอสิได้ใช้หนี้เขา
แต่ว่าสับเมื่อกี้นี่ก็เข้าท่าอยู่เลยล่ะ
ก็รูดปืดเจือกมานี่ก็สิอั่นไปใช้หนี้เอาไปทิ้งกับเอื้อยแล้ว
เห็น
เฮาใส่
เงินออก
ดูลีลาอยู่เมื่อกี้ก็ใช้ได้อยู่
ปุ๋ยตลอดบ่หรือจั่งใด
เนี่ยดู
แนมเบิ่งถ้ามันสี ใหญ่บ่ไวแหน่ก็ใส่ปุ๋ย
กำลังดีครับตัวเนี้ยนกกำลังดีเป็นนกกำลังดีเลย
ยาเยอะ
แหนงน้อยมันก็บ่มี
ตัวเนี้ย
บ่ได้ซ้ำเลย
ให้เขาไปปัดอยู่อุดร
สวยสวยตัวนี้สวยเลยกำลังดีเป็นนกกำลังดี คือเล่นกำลังไม่ตกครับตัวนี้ครับผมดูลักษณะแล้วการันตี 100%
เอาไว้จักกอหนึ่ง
ถ้าแถวนี้เขาเจ้าบ่ให้
นกกำลังเป็นนกกำลังดี
บ่
แรงไม่ตก
อันถ้าสีใหญ่ลงมาให้พ่อให้พ่อ
เล่นนะบ่มีตกหรอกครับตัวเนี้ยแรงดี
อืม
แต่ได้ฟังคารมแล้วใช้ได้เลยเอาตาอธิบายให้ฟังหน่อยครับทีเนี้ย
ถืกด่าเบิด
เป็นจังได
เป็นจั่งซั้น
นกบ่
ครับผมอธิบาย
เขาสิให้แต่ลูกเรา
ที่แบบ
เขาอั่นประกันให้เราอยู่ตั่ว
ว่าอย่างอธิบายลักษณะอธิบาย
คันแม่นไก่
ลูกเล่นลูกหยังมันน่ะนะ
คันแม่นไก่นี่มันก็แบบใดแหน่
ยายก็ต้มปลานิล
คือว่า
โอ้แกงปลานิลใส่บักเผ็ดน้อยหน่อย
ก็สิแพ้ยาก
อ๋อเอาดีเพิ่นว่า
เออ มันบ่ย้านนก
ครับ
อยู่ผู้เดียวเขาไปซื้อข้าว
อืม
เล่นดีเอาดี
เหนียวปิ้ง
นั่นดีเออ
ของหลานเหลือมากก็
บ่ย้านนก
บ่ย้านนก
เลยกินอันเหลือกับ
อ้ามื้อหนึ่งยายไปเล่นอยู่อุดร
เป็นนกบ่ย้านเวลาเขามาร่วมนี่
มายายกินข้าวกินกับหยัง
บ่ยอมให้ไปเลย
บ่
อั่น ไปซื้อลาบเนื้อมา
อืม
หนึ่งก็
กินมื้อนี้แหละว่าซั้น
คันมันเข้ามาร่วมคอนอีหลีนี่มันก็
หาเก็บเอาเด้อผักอีจอก
กระแทกมันก็
สิเอาไปเฮ็ดหยัง
นั่นโลด
อืม
ว่าจักแล้วมีหน่อไม้ก็สิแกงหน่อไม้ตั่ว
เสียอย่างเดียวแต่ว่ามันแรงโพดคือจั่งมันสูนแรงโพด
เศร้าเว้าเลยเฮ็ดละอย่างเดียว
อ๋อมันกระแทกเขาแห้ง
อืม
แล้วนกน้อยๆนกใหม่ๆมันก็บ่กล้า
นกใหม่มันอยากหลบ
อ๋อนกป่านกใหม่ๆอะหลบ
นกป่าน่ะ อืม
พอกระแทกเขาแห้งเขาก็มาเจอเขาก็
เออ
ตาไปเอา
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
อืมคันแม่นนกป่าตัวมันกล้าๆแหน่นี่เขาก็มักคือกัน
เออได้การเลยเนาะ
อืม
ครับ
แม่นดอกคันมัน
เดี๋ยวก็บอกว่าตายบอกว่ากระแทกแรงเขา
แต่เรามันไอ้นั่นมัน
แต่เสียอย่างเดียวกระแทกแรงแต่น้ำเสียงลีลาผมว่ามันมีคารมอยู่
อืมมันเสียอย่างเดียวแล้วมันกระแทกแรงนั่นแหละคันนก
อืม
มาอย่าต้มเด้อ
เกิด
ฝานแกง
ในอายุน้อยน้อยนี่มันอยากหลบมันนะ
อายุกงหลายปีแล้วมั้งครับตัวเนี้ย
3 ปี
บ่ถ้าเราไปต้มกินแล้วก็
3 ปีตั้งแต่อยู่กับตา
อืม
เออ
มัน
อยู่ในป่าอีกอะเนาะ
ถ้าต้มกินน่ะจัง
เอ้ย
<coughs> อยู่ในป่าก็บ่รู้ว่ามันจักปี
เออจะไว้จักปีแล้วมาอยู่นำนี่ก็3 ปีแล้ว
มาอยู่นำ3 ปีแล้วครับตัวนี้แล้วก็เขายืมไป
อืม
ไผหวาน
เล่น
หวาน
ยืมไป ที่แรกก็ลางคนถือกันเนาะ
อืม
เขาก็ส่ำเขาซื้อไปน่ะเขาให้500เขาเช่าไป
ปิ้งมึงไปเล่นไสมามึงคือมอมแท้
อ๋อ
อืม
ก็เช่าเขาเช่าไปเล่น
อืม
เขาให้ค่าตัว500
ค่าตัว500
<laughs> แต่เขากลับมาคืนให้อีก
กลับมาคืนให้
แถมเงินอีกบ่
บ่
<laughs> นึกว่าจะแถมเงินอีก <laughs> อ๋อนะครับมีการยืมเช่าไปเล่นโอ้
บ่ดอก อืม
ถ้าว่าแบ่งนกแบ่งอะไรก็แบ่งกันได้เลยครับเช่าไปเล่นนะรักชอบใคร่พอสมควรนะถึงแบ่งกันไปเล่นได้
อืม
ถ้าไม่รักไม่ เชื่อใจกันโอ้ไม่มีใครก็ให้ไปหรอกนกต่อเนาะ ครับ
ตัวนั้น มักมันตัวนั้นแต่ว่ามันตัวใหญ่กว่าตัวนี้อยู่
ตัวนี้นะสีสัน
อืม อืม
สีสันเป็นจังไดบ่ตามันลงมาเป็นข้าวในหน้าครับ
โอ้ยมันดิ้น
ดิ้นบ่แต่ตัวนี้เชื่องเนาะ
เออ เออ
อืมอันนี้สีสันเป็นหยังบ่มักสีสันมัน
มันเป็นจั่งใดมันอยากไป แดงเอิกแดงหลาย
มันเปรียว
อืม เอิกแดง
อ๋อตานี่แกจะชอบนกออกนวลๆขาวๆบ้าง
ออกนวล
ครับมักนกนวลอันนี้นกออกแดงเพิ่นว่า
อืม
ออกแดงแล้วก็เปรียวอยู่ตัวเนี้ยก็เมื่อกี้ก็ฟังเสียงก็ใช้ได้อยู่นะครับท่านผู้ชม
อืม
นะครับ ตัวนี้ตัวหลักมั่งเนี่ยครับแมนบ่ป๋า
เออตัวรัก
ตัวนี้ตัวหลักแล้วตัวหลักก็เก่าแต่เขา ชิ่งไปเหมือนมั่ง
ยิงได้นี่แหละตัวนี้เนี่ย
เขาชิ่งไปเหมือนตัวเก่าๆเนี่ยตัวนี้แบบว่าแสดงว่าเอาขึ้นมาใหม่มันคือตัวเก่าตรงดาวตัวเดิมเลยนะได้ละนกไปใส่ละ อ๋อ เอาเห็นบ่เห็นบ่เนี่ย <laughs> เพราะว่าตัวนี้แต่น้ำเสียงเมื่อกี้ใช้ได้อยู่ ครับ ดูตัวสักหน่อย ตัวนี้นกหลักเมื่อกี้ผมฟังเสียงแล้วผมก็ชอบของตายเพราะว่าเสียงมันขันใช้ได้เลยเพราะว่าตาแกก็เล่นมานานแกก็น่าจะคัดนกไว้ฟังเสียงเป็นอ่ะนะ <laughs> คนเล่นมาดนเนาะน่าจะคัดเสียงนกเสียงอะไรได้พอสมควรกันนี่เป็นตัวหลักของแกนะครับ แกคัดไว้ของแกตาทอนนะครับ ผมฟังเสียงก็ใช้ได้ผมว่าเฮ้ยนกเนี่ยมันอยู่กับคนจริงๆตัวเนี่ย คนแบบนึงก็คัดนกแบบนึงคนแบบนึงก็คัดนกแบบนึงมันก็ตามนะชอบใครชอบมันแม่นบ่ครับตา
เออ มักคนละสไตล์
<laughs> เนอะ มักคนละสไตล์มักไผมักมันน่ะเนาะบ่มั่วแม่นบ่
บ่
ฮะคือคัดนกเนี่ยบ่มีมั่วบ่มีนอกตำราเลยแม่นบ่ครับ
บ่
คือตามตำราเป๊ะเลยแม่นบ่ครับ แต่น้ำเสียงใช้ได้เลยครับท่านผู้ชม
ขนบ่ได้ขนบ่ได้ก็ให้ขาได้
ตัว ว่าจะ
ขนมันบ่งามก็คือจั่งให้ขามันนี่
อ๋อขนบ่งามคือขาให้มันได้
ขาให้มันขาให้มันแดง
ขาให้แดง
หาบ่ได้เดะล่ะขาแดงเกล็ดขาวนี่
ขา
ขาแดง
แดงเกล็ดขาวเพิ่นว่า
ขาแดงคือจั่งว่าตีนมันน่ะเล็บมันหนาเล็บขาวเล็บดำเล็บอันนี้มันเล็บดำมันบ่ขาว
อ๋อ เล็ บมันดำหรือเล็บมันแดง
แล้วอยากให้มันออกขาวไปหน่อยหนึ่งนะ
อ๋อให้เล็บมันออกสีขาว สีขาวแม่นบ่ครับ
เออ
อ๋อให้เล็บมันออกสีขาวว่าแต่มันหายากเพิ่นว่า ออกขาวแบบใดขาวแบบงาช้างหรือขาวแบบขาวกระเทียม
ขาวพวก ทุยๆนี่นะ
ขาวทุยๆ
เออบ่แม่นว่าแบบนี้มันดำไหม
ตัวนี้ออกดำอ่ะเล็บดำ
เล็บดำแต่ว่าสีขามันได้อยู่
อ๋อสีขาได้แต่เล็บออกดำต้องอ๋อต้องออกเล็บหอยมันมนๆขาวๆจักหน่อย
เออนั่นแหละ
อ๋อ
เบิ่งอยู่ในหนังสือว่า
ครับ ให้เล็บขาวๆมันเป็นอย่างมันเกี่ยวกับ
ขาว เกี่ยวได้คือว่ามันเฮาเอามาเลี้ยงมันก็เป็นสิริมงคลนำเฮาอยู่
อ๋อ
นก
มันขาวหมดล้วนหรือว่าขาวบางเล็บ
บ่ กลางเล็บ
ไม่บางเล็บคือนกมันมีเท่าใดมันมี8นิ้วแม่นบ่
มันข้างละที
สองขามัน 8นิ้ว ข้างละ4เนาะแต่ว่าถ้ามันมีติดมาสัก ทั้งหมดเลยหรือว่ายังไงครับ
มันก็มีผลมันก็ว่าเฮาเลี้ยงไก่มันออกด่างออกแดงไปเลย
อ๋อเบิ่งเล็บมันแต่นี่นะครับตาแกบอกว่าเนี่ยนะขนนิ้วต้องสีนี้นะครับ
อืม
ชอบสีนี้แต่ว่ามันติดที่ว่าปลายเล็บ
อืม
พวกเล็บมันไม่ค่อยขาวเท่าไหร่แต่ว่าตาแกบอกแกชอบเล็บให้มันขาวเรื่อยๆออกมาสักหน่อยให้ออกนวลเพิ่นว่า
มันออกนวลนะ
นะครับก็ตามตำราตามสูตรเพิ่นว่า ใส่น้ำเสียงตัวนี้ก็เป็นอ่างแต่มันกระแทกไปหน่อย
ตามอยู่ในหนังสือแต่ว่าเราหาบ่ได้ เราหาบ่ได้เราก็เอาขา เอาขาเอาศพ
แล้วซบใช่ไหมทีเนี่ย
ศพใหญ่ศพหมุมก็บ่เอา
ซบบูมซบบูมบูมอวบอวบ
นั่นแหละบ่เอา
บ่เอา
ศพน้อยแหลมปิด <coughs> หน้าน้อยๆนี่ก็ งกเล่น
บ่เอาอีก
เอาซุ่ม
เอา
ซุ่มศพน้อยๆ
ซบน้อยๆซบสั้นๆน้อยๆแหลมๆ
นั่นแหละแหลมๆนั่นแหละ หน้ากันน้อยๆแหลมๆนั่น
หน้าน้อยๆแหลมๆหัวกลมๆ
หัวลิ้นกลมๆลิ้นๆเนี่ย
หัวกลมๆลิ้นๆหน้าน้อยๆปากหน้าน้อยๆหัวน้อยๆ
เออ
ปากสั้นๆแหลมๆเพิ่นว่าแต่ปากอุ้มๆหัวยาวๆมันนกซ่าเขาว่า
เออศพ ซ่านั่นดิ
ครับมาเป็นนกซ่าเพราะตามตำราก็เหมือนไก่แหละครับ
เออ
เพราะตำรานกผู้ใดเล่นนกเป็นก็เอ้ยเล่นไก่เป็นก็ต้องเล่นนกเป็นครับว่า
นี่เจ้าก็เบิ่งศพมันใส่กันกับตัวนั้นไป
ครับ ศพมันเนาะอ๋อมันก็อยู่แต่บางครั้งก็ปากหนักหัวโตๆไก่ก็เหมือนกันไก่ชน
เออ
ถ้าหัวโตๆ
อืด อืด
หัวโตมันไม่ค่อยเล่นมันช้าครับว่าก็มีแต่รอไขหัวอย่างเดียว <laughs> กับหัวบวมรอแต่ไขหัวอย่างเดียวหัวโตมันบ่
หัวบวมแล้ว
แต่ว่าที่นี่ว่าคือ หัวน้อยๆหัวงูสิง
เออ
มันจะเร็วครับเขาว่า ครับกลับมาคุยกันต่อ อ๋อตามันบอกว่าให้หานกอะหาหัวน้อยๆ ตากลมๆตาสวด
สวด
สวดคือหนูซิ่งไง
ตาสวด
มันตั้งแต่มันเร็วบ่คือจั่งใดมันเล่นเร็วคือมันได้ใจ คือมัน
มันก็ได้ใจมันนก มันกล้า
กล้ามันสู้
มันสู้
มันเร็วคือจั่งไก่เนาะคือจั่งบิน
เอาก็เร็วน่ะซุ่มหัว
เร็ว
ทุ่มๆทิ่มนี่ก็คิดอยากขันก็ขันบ่คิดอยากขันมันก็บ่ขันได้เลย
อ๋อ
ก็เฟ้ยอยู่จั่งซั้นน่ะ นั่น
เนี่ย เนี่ยขันได้ฟังเสียงแล้วครับ บักตัวเอกมั่งพระเอกอะไรมั่งมันเนี่ย เนี่ยฟังเอานะครับท่านผู้ชม <laughs> ฟังเสียงกันเอา ครับ ก็ เดี๋ยวไว้มีโอกาส วันข้างหน้า มีโอกาสเดี๋ยวก็จะ กลับมาแวะเวียนทักทายหาลุงทอนหรือว่าพ่อทอนตาทอนใหม่ วันนี้ก็ล่ำลากัน ครับ ขอให้ทุกท่าน มีความสุข ครับออกต้อนกก็ให้มันหมานเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอให้มีความสุขและรักษาสุขภาพกันทุกท่านตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนนะครับต้นฝนก็ตอนนี้ก็ นกก็ไม่ค่อยเล่นแหละครับตอนเนี้ยเพราะว่ามันเล่นเป็นบางช่วง ถ้าอยากต่อก็ต้องนู่นแหละออกคอนเย็น นะครับ มีโอกาสได้อยู่คอนเย็น แต่ตอนเช้าบางทีมันก็ แล้วแต่เราแต่ว่าส่วนตัวผมว่าผมชอบคอนเย็นมากกว่า คอนเย็นๆ ประมาณสัก 4 โมง 5 โมงเย็นนั่นนะ ผมจะชอบประมาณนั้น นกมันจะหาที่หลับที่นอนประมาณนั้น เราจะได้รู้ว่านกมันนอนตรงไหนด้วย นั่นแหละคือที่ผมชอบคอนเย็นว่ามันจะรู้ตำแหน่งนะครับ รู้ตำแหน่งว่านกมันจับตรงไหน อยู่ตำแหน่งมันตรงไหนนะครับ ผมก็ล่ำลากันนะครับลุง พ่อใหญ่
ครับ ครับ
ครับผม ล่ำลากันครับ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดี
ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ครับ เออ